กล่าวปู่ย่าเราไปรับเอาบุญบารมีปู่ย่าแล้วไปเบิกทรัพย์ที่พระคลังสมบัติทุกใครศรัทธาเต็มร้อยได้ร้อยใครศรัทธาเป็นพันได้พันบ่ซั่นเขาสิถือเลขสามสิบล้านสี่สิบล้านบ่แม่นบ่อ่าเขาก็ไปบวงสรวงโต๊ะใหญ่ๆ
อืม ครับ
โต๊ะแต่ละโต๊ะนี่ขอนี่หลักร้อยลอลิงขึ้น ธรณีพระสุนทราโปรดเมตตาเปิดทรัพย์แห่งเมืองธรณีให้กับลูกหลานนาคีนาคาเพื่อลูกหลานจะได้สร้างบุญสร้างกุศลขอพระแม่ธรณีโปรดเปิดทิศเปิดทางให้ลูกให้หลานรวมทั้งแม่หมอนาคีซึ่งเป็นสะพานบุญตอนนี้ลูกสร้างพระอยู่ที่วัดสระแก้วบ้านวังหางพระนาคปกเก้าเศียรจำนวนความสูงจากพื้นขึ้นไปนาคปกปู่นั้นสูงอยู่ที่ห้าเมตรความกว้างพระสี่ศอกอ่าหน้าตักกว้างแปดสิบนิ้ววันนี้ลูกมากราบขอพรพระแม่ธรณีขอพระแม่ธรณีเมตตาประทานโชคลาภเงินทองให้ลูกหลานนาคีนาคาที่เป็นสะพานบุญร่วมสร้างและอุปถัมภ์ในพระพุทธศาสนาขอพระแม่โปรดเมตตาเปิดธรณีเปิดทรัพย์แห่งพื้นดินให้ขึ้นมาเป็นโชคเป็นลาภเป็นเงินเป็นทองขอให้ลูกหลานสมหวังสำเร็จร่ำรวยเป็นเศรษฐีมีเงินล้านกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดพุทธังเปิดธรรมังเปิดสังฆังเปิดนะโมพุทธายะ
สาธุ
ของปูเด้ที่ไหนแม่มังเปิดสังฆังเปิดนะโมพุทธายะกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิกายะวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุโธวิสุทธิเทวานางพญานาคินีศรีปทุมมาวิสุทธิเทวีปูเชมิเมตตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตังสาธุสาธุสาธุขอบุญขอบารมีเจ้าปู่ศรีสุโธเปิดขอบุญขอบารมีเจ้าย่าศรีปทุมมาเปิดขอบุญขอบารมีพระภูมิเจ้าที่เปิดวันนี้ข้าพเจ้าแม่หมอนาคีนาคินีวังนาคินคำชะโนดชื่อในหน้าที่การงานชื่อเดิมอาจารย์นีน่านพศรบัวลาพ่อแม่ตั้งให้ศาสนาตำหนักอยู่ที่บ้านโนนเมืองหนึ่งตำหนักและตำหนักแม่หมอนาคีอยู่ประตูโขงทางเข้าวัดสิริสุโธขวามือและตำหนักเครื่องบวงสรวงสักการะของเจ้าปู่เจ้าย่าอยู่ล็อกที่สองวันนี้ลูกได้เลิกงามยามดีได้มาเปิดภูมิธรณีให้ลูกให้หลานนาคีนาคาที่จะเป็นสะพานบุญสร้างบุญสร้างบารมีถวายในพระพุทธศาสนาและถวายบุญบารมีให้กับเสด็จปู่เสด็จย่าวันนี้ขอบารมีเสด็จปู่เสด็จย่าเมตตาลูกหลานนาคีนาคาให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทองวันนี้ลูกขอเบิกปัจจัยเบิกทรัพย์เงินสดจากโชคลาภที่ปู่ย่าประทานให้แล้วณเพลานี้วันนี้ลูกหลานจะรำถวายปู่ย่าขอปู่ย่าเมตตา ให้มีโชคมีลาภมีเงินมีทอง ให้ร่ำให้รวยเป็นเศรษฐีมีเงินล้านกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดพระเจ้าค่ะวันนี้ขอเบิกทรัพย์แห่งธรณีขอเบิกทรัพย์แห่งพระคลังสมบัติพระคลังเงินพระคลังทองทั้งสี่ทิศทิศตะวันตกทิศตะวันออกทิศเหนือทิศใต้ขอให้เงินไหลกองขอให้ทองไหลมาขอให้นำจิตศรัทธาหลั่งไหลมาทุกทิศทุกทางขอปู่ย่าเมตตาประทานบันดาลทรัพย์บันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลเงินล้านให้ปราจักษ์แก่คนทั่วทุกสายตาทั่วโลกทั่วจักรวาลณเพลานี้แม่หมอนาคีขอทำพิธีเบิกทรัพย์ให้ลูกหลานนาคีนาคาให้มีชื่อเสียงโด่งดังก้องฟ้าเมืองไทยก้องโลกก้องจักรวาลขอปู่ย่าพระเมตตาลูกหลานให้คิดทำการใดให้สมหวังสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนามีโชคมีลาภได้จับเงินหลักล้านกันทุกท่านทุกคนด้วยเถิดพระเจ้าค่ะ
สาธ
นะโมุตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ วิรูปะเคหิเมเมตังเมตังเอราปะเทหิเมฉาพยาปุเตหิเมเมตังเมตังกันหาโคตามะเกหิจาอาปาทะเกหิเมเมตังเมตังทิปาทะเกหิเมจตุปะเทหิเมเมตังเมตังพหุปะเทหิเมมามังอปาทะโกหิงสีมามังหิงสีทิปาทะโกมามังจตุปะโทหิงสีมามังหิงสีพหุปะโทสะเพสตาสะเพปนาสะเพภูตาจะเกวราสะเพภัทรานิปัสสันตุมากินจิปาปามาขมาอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมาณวันตานีสิริงสาปานีอาหิวิชิกาสตปฏิอุนานาภีสารภูมุสิกากตาเมราคากตาเมปริตาปฏิกะมันตุภูตานีโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัตตานังสัมมาสัมพุทธานังสาธุสาธุสาธุ รวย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 
ทั้งร้อนทั้งเลอะเด็ตต่อไอซี่ครัชระเบิดความเย็นสุดขั้วลบห้าองศา
ฮะ ฮะ เจ้าต้องไปอธิษฐาน หาทายให้แน่
เออเออ เออ สองมือประนมไหวสาธุการ บูชาพระนอเนื้อนาคา องค์เจ้ายาปฐมมานาคินี เสือนเสือนฟอนฟอนใส่เสียงแคนเดือกลำแผ่นอ้อตอนอวยกาย
บ่แล้วดอกแม่นี่นะ เอาลงรถเบิด
เอ สมพรพระพันษาเจริญเด้อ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 คุณอาโปรดภายพระหฤทัยงดงาม องค์เจ้ายา ปาทุมมานาคีนี พระ บารมี องค์นาคีวังนาคิน ยินสองพระเทวี หงมณีทั่วปางทองยินสองพระมุนยา งามโสภาเพียงบาบน อ้อมเจ้า มาลาคน โอนในพระ
เจ้าเอาอย่างนี้
บารมี อ้อมเจ้า มาลาคน โอนในพระ บารมี สีสี วอนวอนเย็นสะอ่อนสมซื่น เฮือนเรียงมาดานแทนวิมานปางหงทอง สองมือยอพระนม น้อมบังคม คมประกาย ลิ้นไหล พระไทยแพงย่านเพ่งแจงเปงองค์ ทรงเอ พระเทวีทาทรงสี ปาทุมมา ทรงเอ พระเทวีทาทรงสี ปาทุมมา หอมเอ๋ยหอมจันทร์บ้านไหล หอมผัดไทยกิ่งแก้วแก่นกัวเกิงวัง โฉมเฉลาเกียงกายาเพียงผุดพอง สองพหัตถ์อ่อนหน่อยงามย่อยหยาดยิงหลิงเล่งแล้เวียงกำคำชโนดว่างบาดาล ขอพระสำราญสุขอยู่ยืนยาวมัน อันว่าผลพลาอยู่นำสู้องค์เจ้าหญา สีปทุมมาศหน้าขีนีไทย ให้นำกลุ่มเกตกระหม่อมแน่เด้อ วรกายนอ งามหน่วยนาดหน่วยนององอาจวัดองค์ทรงสี นาคินีสีปาทุมมา เอราปทากายาทรงงามน้อยอ่อนๆมาวอนวันทา สีปาทุมมาให้กลมนำห้อยน้อยคนเพียงเกิงามจันทราโกนาโปรดภายพระฤทัยงดงามต้องอ่อนอ่อน ดังอับสรส่งฟ้ามาสุดิน เฮอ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  เชิญองค์ญาสีป่าทมมา หนอมมาลาตางวายย้อยองห้องห่วงเฮาหอมกลิ่นห้อยแห้งแต่งทงโสมเสงองค์แม่นยองสองไหลลางชิงเนื้อกินหอมชิงดมดอมหอมจันมันไหล เออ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  เออ เออ เออ
สาธุสาธุสาธุบารมีค่ะ
จะเอาอยู่
หืม
จะเอาอยู่
เอาอย่าง
นี่นะ
หืม
ว่าเจ้าบ่รับ
บ่ลำ
เพิ่นขอลงยูทูบ
ฮะ
เพิ่นสิให้เพิ่นสิเพิ่น
บายสียี่สิบเอ็ดเด้อลูกหล่ะ
ครับผม
บายสียี่สิบเอ็ดนะคะ
ค่ะ
เด้อขึ้นผ้าหวานให้เพิ่นแม่ธรณีนี่ อ่าคุณพระแม่สุนทรานี่เนาะบางหนึ่งแม่หมอก้าวเปิดให้แล้วนะคะเพราะว่า
ค่ะ
จุดธูปยี่สิบเอ็ดดอกเราต้องเปิดภูมิภูมิธรณีด้วยนะคะแล้วก็เปิดภูมิปูภูมิยาเฮาท่านเป็นไปได้จัดโต๊ะบวงสรวงใหญ่ให้ปู่ไปเลย
ครับ
แล้วหมู่เจ้าสิเปิดทุกอย่าง นะคะแล้วจะเปิดทุกอย่างการเปิดภูมิมันมีพิธีกรรมนะคะภูมิแม่หมอบอกเลยว่าภูมิตรงนี้ดีมากเข้ามาจะสัมผัสได้เลยว่าขนลุกตลอดนะคะเมื่อหูเป็นอย่างคือกันเมื่อคืนฝันว่าได้ไปที่ที่หนึ่งก็คงจะตรงนี้แหละ
อืม ครับ อา ครับ
อื
เมื่อคืน
ม
ไปอ่าลำเปิดภูมิเหมือนกันพระแม่ธรณีที่วัดสระแก้วที่แม่สั่งพระนาคปกอยู่เป็นวัดแรกที่ปู่ให้สร้างนะคะอ่าหลังจากที่มาทำหน้าที่เป็นสะพานบุญให้ปู่นะคะอยู่ที่แม่หมอก็รับจัดโต๊ะบวงสรวงทำพิธีในวังโดยเฉพาะนะคะจัดโต๊ะบวงสรวงดูดวงไ
อ๋อ
โอ้อยู่ในคำชะโนดเลย
พ่เศรษฐีนาคราชรับเปิดบารมีปู่ย่า
อ๋
อ่า
ครับ
อ
ขั้นเฮามุ่งแล้วว่าเฮามีองค์ปู่องค์ย่าองค์ใดนะคะหลังจากเปิดไพ่ปู่แล้วนะคะก็จะทำพิธีเปิดรับบารมีของเสด็จปู่เสด็จย่าพระยานาคทั้งสี่ตระกูลวิรูปักษ์เอราปถาฉัพพยาปุตตากันหาโคตมะเห็นบ่สีสีเหลืองก็คือวิรูปักษ์เจ้าปู่อนันตานาคราชเจ้าปู่ศรีสัตตานาคราชมีหลายพระองค์อ่าเอราปถะเจ้าปู่ศรีสุโธเจ้าปู่ธนมูลอาฉัพพยาปุตตะก็คือสีลุงลุงมิจักสีนั่นแหละแมนเบิดนะคะเจ้าปู่ผู้ชงเจ้าปู่เกศแก้วนาคราชหรือเจ้าปู่ยัสมันรายะเออหลายปู่และเก้านาคาธิบดีนะคะแล้วก็อ่ากันหาโคตมะก็คือสีดำคือเจ้าปู่นาคดำแสนสิริจันทาเจ้าปู่นิลการเจ้าปู่มุจรินนะคะมีหลายองค์ค่ะที่แม่หมอรับทำพิธีเปิดรับบุญรับบารมีลูกหลานนะคะสำหรับสายพญานาคนะคะเออการที่เราเปิดรับบารมีนี้บางคนว่าเป็นร่างทรงบ่แม่ไม่ใช่นะคะไม่ใช่ค่ะนะคะอย่าบางคนย่านย่านว่าปูมาจังสันจังสี่ย่านรับบ่ได้ย่านหลายย่านปูบ่แม่นย่านหยังเด้
ย่าน
แต่ไม่ใช่นะคะบ่แม่นค่ะการที่เราเปิดรับบุญรับบารมีปู่ย่าหนึ่งเปิดความมั่งคั่งความร่ำรวยนะคะ จงภูมิใจเลยว่าปู่ย่านะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เลือกเราบ่แม่นเฮาเลือกเพิ่นเด้เพิ่นเลือกเฮาแสดงว่าคุณปฏิบัติดีปฏิบัติชอบซึ่งท่านเห็นว่าผ่านเกณฑ์แล้วถึงจะได้ทำพิธีตรงนี้นะคะแม่หมอนาคีรับจัดโต๊ะบวงสรวงรับเป็นสะพานบุญนะคะเปิดรับบุญรับบารมี อ่าแล้วก็รับทำพิธีเบิกทรัพย์นาคีนาคานะคะแล้วก็ทำพิธีในวังโดยเฉพาะค่ะตำหนักไปหาได้เลยนะคะแม่บวงสรวงเกือบทุกวันนี่ก็ปู่ให้มาตรงนี้นะคะเพื่อที่จะมาสร้างพระนาคปกเก้าเศียรสำหรับพระนั้นสร้างอยู่ที่วัดสระแก้วบ้านวังหางนะคะพี่น้องคะตั้งแต่เริ่มสร้างมาบอกเลยว่าปู่ให้โชคตลอด
โอ้
อันนี้คือเรื่องจริง
นั่นแหละครับที่ต้องการ
โอ้อยากได้เด
อันนี้คือเรื่องจ้ริงค่ะ
เลยครับ
บาทนี้
อ
ผู้ใดอยากไปื
งวดนี้
ม
บ้านวังห้างเด้อจิตศรัทธา
เอฟซีขอแล้ว
เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่าน
ขอสามตัวหน่อยว่าสั่นเอฟ
นะคะสามตัวไปเลยค่ะ
ซีขอล่ะ อ้าเอาปากกามาบาทนี้
นะคะ แล้วก็ ให้นะคะสำหรับปู่นะคะเพิ่นเพิ่นซื้อมาแล้วตั้งแต่แม่หมอมาสั่งใหม่ๆ
บาทอยู่ไสเนาะบาทปู่
ครับ
บอกว่าขึ้นปู่เมื่อไหร่ขึ้นพระเมื่อไหร่จะให้โชคใหญ่สร้างเสร็จเลย
โอ
นะคะ
้
อันนี้คือเรื่องจริงที่ปู่แล้วก็ถามแม่ๆได้เลยเพราะว่าเราทำพิธีกันตลอดแล้วโชคเข้าตลอดนะคะมาวัดสระแก้วตั้งแต่เริ่มสร้างมานะคะแล้วก็มีเจ้าย่านาคีสร้อยศรีสุดาจันทร์เจ้าแม่นาคีแห่งเกาะนาคีเจ้าปู่นาคดำแสนสิริจันทราเจ้าย่ามณีมนตานฤมาศอยู่นั่นถึงสี่อาห้าพระองค์นะคะอยู่วัดสระแก้ว
ครับผม ครับ
นะคะอ่านะ
อืมบาทนี้เพิ่น
เออนี่แหละค่ะนี่ก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่แห่งหนึ่งที่จะเจริญรุ่งเรืองไปในวันข้างหน้าเพราะว่าปู่เพิ่นกะสีมาซอยเฮ็ดซอยสร้างแต่ว่าให้ทำพิธีบวงสรวงเปิดหน่อย
ค่ะวันนี้ อืมให้
ครับผม
นะคะให้ทำพิธีตั้งโต๊ะเป็นแบบเป็นทางการนะไป
ค่ะ อืม
แล้วทุกอย่างมันก็จะไหลมาเองนะ
ครับ
จ้ะ
คะทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่าง
คันไปคำชะโนดนี่ให้ถามหาว่าอัน
แม่หมอนาคี
แม่หมอนาคีว่าสิเนาะ
แม่นค่ะมีคนเดียวเท่านั้นแหละค่ะแม่หมอนาคีแปลกๆแบบนี้แหละ
ถามได้เนาะแม่หมอนาคี
อ่าแม่หมอนาคี
มี
นะคะ
นะคะถ้าเข้าไปจะเห็นประตูโขงทางเข้าวัดสิริสุโธขวามือจะเห็นตำหนักอยู่ค่ะ
มีเบอร์ไหมครับ ครับ
นะคะสำหรับอ่า
อาดคนชิงลูกพี่
อ
แม่หมอนา
น้อง
ืม
คีนะคะทำพิธีของปู่โดยเฉพาะ
คนทรงมาแต่คำชะโนดมาเล่มือ
ดูดวงด้วยใช่ไหมครับ
นะคะ ดูดวงไพ่เศรษฐีนาคราชไพ่ยิปซีมณีจันทราใครที่เป็นลูกหลานสายยานพญานาคอย่าพลาดเราต้องรู้ลึกรู้จริงเมื่อเรารู้แล้วให้ทำพิธีเปิดรับบารมีแม่หมอทำพิธีเปิดรับบารมีให้นะคะบอกกล่าวปู่ย่าเราไปรับเอาบุญบารมีปู่ย่าแล้วไปเบิกทรัพย์ที่พระคลังสมบัติทุกอย่างมีพิธีกรรมค่ะ
อื ม
บางคนบ่เข้าใจสาธุเด้อขอให้ซอยเนี่ยขอได้เด้อขอเนี่ย เชื่อไหมว่ามันได้อยู่แต่ว่ามันไม่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยเพราะว่าเราไม่ได้ทำพิธีแบบเป็นทางการ
ครับ
แม่นบ่ค่ะ
ครับผม
ทำไมเขาถึงบวงสรวงเขาประสบความสำเร็จเพราะเขาทำถูกต้องมีพามมีอะไรทุกสิ่งทุกอย่างทุกอย่างมีพิธีกรรมค่ะนะคะอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ
อืม ใช่ครับผม
อ่าใครเชื่อแม่บอกเลยว่าใครศรัทธาเต็มร้อยได้ร้อยใครศรัทธาเป็นพันได้พันบ่ซั่นเขาสิถือเลขสามสิบล้านสี่สิบล้านบ่แม่นบ่อ่าเขาก็ไปบวงสรวงโต๊ะใหญ่ๆ
อืม ครับ
โต๊ะแต่ละโต๊ะนี่ขอนี่หลักร้อยลอลิงขึ้นเพราะแม่อยู่จุดนั้นแม่รู้
ร้อยลอลิง
ค่ะ
ใช่แม่อยู่จุดนั้น
ร้อยล้านเลย
ร้อย
แม่รู้เพราะ
นะครับโอ
ล้านนะคะร้อยลอลิงนะคะ
บวงสรวงอยู่ตล้อด บวงสรวงอยู่ตลอดทุกวันนี้ขอให้ลูกศิษย์ลูกหาไม่รู้เป็นพันๆรอแต่ละคนทำพิธีให้บางทีสี่ห้าคนวันเดียวบวงสรวงบางทีสองรอบสามรอบ
สาธุ
นะคะ
อืม
อ่านั้นคือพิธีกรรมของลูกหลานพญานาคแม่ถึงบอกว่าให้แต่งตัวสวยๆเพราะปู่ย่าองค์ปู่ย่าท่านชอบสวยๆ
ครับผม
อ่าให้สมบารมีสมเกียรติแล้วคุณ
โอ้
มีแต่คนบอก
สวยเมื่อไหร่บารมีคุณเปิดเห็นไหมมาแบบนี้
แต่ของหันไปรอดู
ผู้ใดก็อยากเบิ่งแม่นบ่
ใช่ จ้ะ
ครับ
โอ้ยงามแท้สมบารมีผู้ใดก็อยากกราบอยากไหว้
เออขนชิงลุก
อู้เจ้าย่าเจ้าปู่เด้แม่นบ่เราต้องแต่งให้สมพระเกียรติปู่ย่า
ครับ อื
นะคะแม่หมอนี่จะเป็นโลโก้นี้เลยมันเหมือนเป็น
ม
personal brand
ครับ
ว่าเฮาลูกหลานพญานาคไม่ต้องอายค่ะเรายกเศียรปู่ขึ้นหัวเมื่อไหร่
เดี๋ยวนี้ก็บ่ได้ไปไส ไป
ครับ
นั่นคือความมั่งคั่งความร่ำรวย
เฮ็ดตาทางใดก็บ่ได้ไปจักมันสิมีแนว
โอ
ใครที่ศรัทธาพญา
มายาก
้
นาคปีนี้บอกเป็นปีเบิกทรัพย์
ออกจากนี่บ่ได้
เป็นปีเบิกทรัพย์เลย
เออเพราะว่าปีนี้เป็นปีมะโรงนะคะปีมะโรงปีมะโรงเป็นปีที่พญานาคประทานทรัพย์ใครได้สร้างพระนาคปกเก้าเศียรหรือได้สักการะพญานาคหรือนาคปกเก้าเศียรถือว่าท่านเปิดทุกอย่างนะคะคำว่านาคปกปกป้องคุ้มครองขจัดปัดเป่าเปิดทรัพย์เปิดบุญเปิดบารมีค่ะนะ
อืม
วันนี้ไม่ได้นัดเลยนะคะวันนี้
คะ วันนี้ไม่นัดวันนี้
นึกยังไงปู่ท่านมาก็ไม่รู้
อ่าวันนี้นะคะแต่แม่แกเคยชวนหลายครั้งแล้วแต่ว่าก็บอกแม่ว่าเมื่อถึงเวลาปู่จะพาไปเอง
ค่ะ โอ
อื้
แล้วเมื่อคืน
ขนชิง
ม
ฝันฝันว่าได้ไปที่แห่งหนึ่ง
ลุกค่ะ นั่น
นะคะในความฝันเมื่อคืนนอนบ่หลับตีสองลุกขึ้นมาภาวนาถึงตีสี่ นะคะสื่อกับปู่ว่าปู่ก็บอกว่าเออนะ ปู่จะให้สร้างจนเสร็จนั่นแหละทีแรกแม่ว่าจะหยุดไว้ก่อนเออเราหยุดก่อนไหมแม่แล้วแม่หมอจะมาเมษาจะมาสร้างอีกคือ
ค่ะ
เมื่อวานนี้บวงสรวงเชื่อไหมว่าบวงสรวง ขึ้นเศียรปู่หนึ่งเศียรปู่ให้บวงสรวงบวงสรวงเปิดแม่ธรณีรำเปิดเหมือนในคลิปนะคะ ฟ้าฝนมาแล้วก้อนเมฆขึ้นเป็นเศียรปู่อย่างนี้เลยนะคะ
อืมครับผม
อืมค่ะ
แล้วตอนนี้แม่กล่าวอัญเชิญเทพเทวดาท่านมาเป็นสักขีพยานนะคะเชื่อไหมว่าฟ้าร้องค่ะ เป็นอะไรที่อัศจรรย์มากขนลุก
แม่น
แล้วแม่บอกว่าปู่เอ้ยฝนอย่าตกเดี๋ยวลูกสิลำบ่งามเดี๋ยวเครื่องแต่งตัวมันก็สิบ่งามเอางามๆเดี๋ยวปู่ฝนบ่ตกค่ะแต่ว่าอากาศคืมเย็นดีมากสบาย
อืม
พอลำเสร็จเชื่อไหมแดดออกค่ะ
อีหลีบ่ค่ะ
อันนี้คือเรื่องจริงเรื่องจริงค่ะ
อื
อยู่นี่ฝน
มครับผม
ใช่
ตกไหมค่ะ
ค่ะ อันนี้คือเรื่องจริงไม่ตกแล้วตอนที่อัญเชิญเจ้าปู่เจ้าย่าแล้วอัญเชิญ
ว่าฝนตกบึ้มๆเลย อา อยู่บ่ไกลกันนี่นี่เนาะ
เทพเทวดาท่านมาเป็นสักขีพยานนะฟ้ารอปู่พี่แรกว่าจะหยุดนอนไม่หลับปู่มาต้องมานั่งสมาธิแล้วต้องมาภาวนาบอกท่านว่าเออลูกลูกสิขึ้นเศียรเพราะว่าปู่เราขึ้นแล้วหนึ่งเศียรก็คือจะขึ้นอีกแปดเศียร อุปกรณ์เราพร้อมแต่ว่าทรัพย์เราเอ๊ะทำไมมันมีน้อยจังไม่พอค่าช่างคุยสื่อกับปู่ปู่ก็บอกว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวปู่จะหามาช่วยให้ลูกทำให้ลูกขึ้น เออก็เลยตัดสินใจเมื่อเช้ามาเหตุการณ์พลิกผันนี่ก็มาปูนสิบถุงนั่นก็มาทรายงานก็เข้ามานี่แม่ก็จะกลับไปบวงสรวงลูกค้า
อื
ประเทศเบลเยียมเพราะส่วนมากแม่มีแต่ลูกค้าเมืองนอก
ม
อื
จ้ะโอ
อืมเพราะว่า
้
ม
แม่ไลฟ์ TikTok TikTok แม่หมอนาคีมีสามช่องเข้าไปดูได้เลย
สาธุ
ครับผม
แม่ไลฟ์อย่างเดียวแม่ทำงานออนไลน์
ครับ
น้อยที่จะเจอเพราะว่า นอกจากว่าจะนัดเวลากันถึงจะเจอเพราะว่าไม่ค่อยได้อยู่ส่วนมากลานพิธีในวังส่วนมากลานพิธีในวังออกข้างนอกค่ะ
ค่ะ
อืม
มันจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามาดูงานให้ปู่แล้วก็กลับนี่ก็
ครับ
บาดนี้
บวงสรวงวันที่หนึ่ง
สิขอซาปูแล้วตัวใดเนาะปู
อ่าขอซับแม่เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
ฮะ
อ่านะที่ต้นไม้หนูไปดูเลย
นั่น
สาม สามศูนย์นี่ขึ้นเสียนปู่เลยมาดูมาดู
อือ
โอ้
โอ้ย
ขึ้นเสียนปู่เนี่ยแม่เห็นแล้วแม่เข้ามาแม่เห็นเลย
ขนลุกเลย
สามศูนย์
สามสามศูนย์ค่ะ
สามสามศูนย์
นะคนลุกให้มาก
เอ้ามาตรงกับมอเตอร์ไซค์เจ้าไปขวมเมื่อวานนี้หนาล้านเนี่ย
เออ น่าเห็นไหมขึ้น
ลมอากลาก
เออ
เสียนปู่นะสาธุบารมีปู่นะคะ
ถ่ายมันสามสาม
เออ
เสียนปู่ขึ้นเลยค่ะนะคะแม่บอกเลยเสียนปู่ขึ้น
เจนุชเนี่ย อากลากอยู่นี่ล่ะ
โอ
สามสามศูนย์นะคะนะ
้ สามสามศูนย์โอ้ยขนลุกเลยครับ
อ่าใช่ถูกต้อง
ฝันเราก็ได้เก้าสามศูนย์
นะขึ้นเป็นเสียนปู่มาดูไม่เชื่อแม่นี่ขออนุญาตเหยียบนะคะ
ทะเบียนรถเป็นลมอากลากกับ
ครับผม
อ่าเห็นไหมเลขสามตรงนี้นะคะมองมาจะเห็นเลยสามสามและนี้จะเป็นเสียนปู่ศูนย์จะอยู่
สามสามหมู่บ้านนี่ หมู่บ้าน อุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปดูนี่ ป้าตัวโอ้ขนลุกเลยค่ะ
กลางๆนี้นี้จะเป็นขึ้นเสียนปู่เลยนะคะดูเลยซูมเข้าไปเลยลูกนะหนูจะเห็น้
ครับ โอ สามสามศูนย์นะครับ
แม่บอกเลยนะสามมองนี้จะเห็นชัดสามสามศูนย์
แล้ว เลขล่างมีไหมคะ
อ่าสามสามศูนย์นะคะอันนี้คือปู่ขึ้นไว้ให้แล้วเราไม่ต้องขอเลยเข้ามาแม่
เอา
สามสาม
เห็นแล้ว
ตัวนี้แล้วมัน
เออสามสองแต่ว่าสามตัวสามสามศูนย์
ป้า
สามสามศูนย์กับสามสอง
แล้วตรงศูนย์ปู่จะขึ้นเป็นเสียนปู่เลย
สองสามเจริ
โอ
นะอ่านะคะ
สาม
้
สำหรับตัวเลขแม่เห็นตั้งแต่แม่เดินเข้ามาแล้ว
เห็นบ่พี่น้อง
ครับผม
สาธุบารมีปู่
สามสามศูนย์
นะคะเออแต่แม่ไม่พูดก็เลยเรียกยายสี่กับยายไพไปดูว่ามาดูนี่มาดูนี่
โอ้
เมื่อวานนะไปรถล้มอยู่นี่นะ
ครับผม
เออ
ถ้า
ครับ เอฟ ซี ครับผมของเอ่อแม่หมอนาคีนะครับ เอฟ ซี ครับผมได้มา โดยบังเอิญนะครับผมมาเจอกันโดยบังเอิญครับ คือแม่หมอได้เดินทางมานะครับเนาะครับ มาให้เบิกทรัพย์เนี่ยรำถวายนะฮะ <coughs> ครับผมยังไงก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมทางช่องเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมครับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สามสามสองล่างสองสาม